สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้เราโยกกันที่ แอมเวย์ช็อปสุราษฎร์ธานีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจัดผมไม่สวยหน่อย
มา อ่ะไม่เป็นไรค่ะจัดไปจัดไปฉันก็พูดไปโถ <laughs> ช่วงเดือนนี้เดือนนี้
จะออก ยูจะออกทีวีช่องวัน
ใช่ไหม ใช่ไหมเดือนนี้ <laughs> อ่าเดือนนี้มีโปรแน่นมากพี่น้องเพื่อนเออนะมีโปรแน่นมากมีอะไรหนูเมย์อ่ะเข้ากล้องได้แล้วสวยแล้วเธอ
ช่องสาววัน เออเดี๋ยวนะคะ เติมลิปนิดนึง
<laughs>
<laughs> คือเรากำลังออกทีวีอยู่ใช่ไหมเนี่ยช่องช่องอะไรนะ
ใช่ไหมใช่ไหม ช่องวันช่องวันจริงๆช่องสาววันนี่แหละเธอช่องสาววันนี่แหละเออ
ช่องวันช่องวันเออช่องสาววัน อ่าช่องนี้นะคะช่อง
ช่องนี้เลยช่องหน้าอย่างเงี้ย
ช่อง
<laughs> ช่วงนี้มีโปรค่ะที่รักมีโปรแน่นๆนะคะ
อ่ายโปรเยอะ
ค่ะนี่ดูดูข้างหลังดูข้างหลังคืออะไรคุณเมย์
Good morning
Good morning มันคืออะไร
คือเราเราสวัสดีกันทุกเช้าเลย
ใช่
วันนี้เราก็สวัสดีกัน เขาบอกว่าเออเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
อืม
อันนี้เป็นคำโบราณ
ใช่ไหม ใช่ไหม
แต่คำสมัยใหม่อะ
ใช่ไหม
คำสมัยใหม่คือคำนี้เลย
จ้ะ ทำไรเอ่ย
Good morning
คือ
สตาร์ททุกเช้าดี ชีวิตก็ joy อันนี้คือสมัยใหม่รุ่นใหม่รุ่น
ใช่ไหม สมัยใหม่ใช่ไหม
ห้าจี
ห้า จี ห้าจี
แต่ถ้ารุ่นเมื่อก่อน
รุ่นอะไร
สตาร์ทดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เอ
<laughs> วิ่งไงพี่น้องวิ่งเข้าลู่นะนะมีอะไรมั่งอ่ะเห็นมีแน่นเนาะ
อ เดี๋ยวตา เติมลิป เติมลิปก่อนแล้วหมอโตเองลิปแดงเราลิป
อ่ะเติมเติมเติม พี่บาเด็กแพลบมาเลยวันนี้คือตั้งชัยตั้งชัยตั้งชัยตั้งแต่เสื้อตั้งแต่ชุดนะคะเห็นไหมสีปนเป็ดหมดเลย
เรา หมอสีนูดเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตงเอาใหม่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 เดี๋ยวเรา
อ่าได้แล้วนี่แหละโอเค
โอเคใช่ไหมโอเค
ไม่ต้องเอาใหม่
เออ
เอาเลย
<laughs> ลิปสติกอะไรเอ่ยเพราะว่านี่เพื่อนอัดเป็นวิดีโออ่ะทูรู้ไหมอ่ะ
อ่า โอ้ก็นั่นแหละดีแล้วดีแล
ใช่ไหมใช่ไหม
้วอ่ะอันนี้ก็สีสี plus ไม่ใช่ไม่ใช่สีที่เขาทำตกนะ
สี plus
ไม่ใช่ตตกหล่นนะคือเป็นบัตร
มันคืออะไรมันคืออะไร
plus
บัตร plus ไหม
บัตร plus อ่าบัตร plus เนี่ยเรียกบัตร plus
สวยค่ะเธอก็เลิศนะคะอาทาสีค่ะทาสีใช่ไหมนี่ไหม
เป็นสีเป็นสีออกนูดนูดสีด้านด้าน สีด้านด้านสีแบบธรรมชาติ
เห็นไหม สวยไหมเธอสวยมากเนี่ย
เห็นไหมทาปุ๊บก็
เนี่ย ทาปุ๊บแดงเปรต <laughs> ใช่ไหมคะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวเราจะมาแนะนำนะคะ เรื่องของความสวยความงามแล้วก็เรื่องของหุ่นนะคะผู้หญิงเราต้องอายุเป็นเพียงตัวเลขทุกอย่างเราต้องเป๊ะปัง
อืม
อลังเวอร์นะคะต้องสวยแล้วก็รวยมากๆใช่ไหมยุคนี้นะคะเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
don't care ผู้ชายใช่ไหมเธอ <laughs> เอาจริงดิ
ก็แคร์อยู่เหมือนกันนะ
<laughs> เธอเธอแคร์นะเอา
ไม่ก็คือคือแบบว่าเราเราก็แคร์บ้างเออจะไม่แคร์ได้ไงเพราะลูกค้าเราก็มีนะผู้ชายอ่ะเออ
ใช่ไหม นะแคร์บ้างเล็กๆน้อยๆเนอะ เอาจริงเหรออาแคร์แคร์เป็นบางส่วนนะคะเรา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 มีข้อยกเว้นใช่ไหม
มาแล้วลูกค้าเราผู้ชายไม่ใช่เดี๋ยวผู้ชายน้อยใจเดี๋ยวผู้ชาย
I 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 love you I love you
น้อยใจเดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขายกเลิกออเดอร์
ชุดนี้ได้หมดค่ะเพื่อนจ๋าชุดนี้มันเป็นอะไรที่ได้หมดเลยทั้งผู้หญิงผู้ชายใช่ไหมเป็นไรเป็นไรเป็นไร
เพราะว่า เพราะว่าพี่วันค่ะพี่วันพี่วันค่ะ พี่วันค่ะ เรามีหมดค่ะตั้งแต่เรื่องของผู้หญิงและเรื่องของผู้ชาย
ว่าไง ได้หมดเลย ใช่ไหม โอเคตามนั้นงั้นเราแคร์นะคะเราแคร์กับเพื่อนจ๋าเราแคร์เราแคร์
เรามีหมด อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันดับแรกก็คือ
จ้ะ
อันนี้คือหมดทุกเพศทุกวัย
ใช่ไหม
อ่ะทุกเน้นเน้นว่าทุกเพศทุกวัย
ได้เลยจ้ะ
อ่าเพศทางเลือกได้หมดเพราะเพราะว่าเรา
ได้หมด
Good morning
ใช่ไหมโอเคมันคืออะไรคะไหนเล่า
อ่า อ่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานพี่พี่วันอาจจะตกข่าว
โอเคเล่าเลยเล่าเลย ใช่ คุยพี่สโคน อ่ะมีอะไรมีอะไรมีอะไร
ไม่ใช่ก็คือก็คือก็คือเอ่ออันนี้ก็คือเป็นเป็นเรื่องของความสำคัญในเรื่องของอาหารใช่ไหมเพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยเป็นมื้อที่สำคัญมากๆเลยเขาก็เลยจัดแอมเวย์เขาเลยจัดชุดชุด
อ่า ค่ะค่ะ
Good Morning มาให้
อ่าอ่า
ก็คือมีมีโปรตีน
อ่าอ่า
อ่าแล้วก็มีวิตามิน B double H ใช่ไหมคะวิตามินรวมเกลือแร่รวม
อ่า อ่า
อ่าแล้วก็มีโปรไบโอติกเรื่องเกี่ยวกับลำไส้แล้วก็มีเอ่อ
อืมอืม อืม ฉันชอบ B plus หรือโพส B อะไรนั่นนะ
เอ่อน้ำมันปลาแต่เป็นน้ำมันปลารุ่นใหม่อันเนี้ยเป็นทิป triple ก็คือหมายถึงว่าเข้มข้นขึ้นอีกเท่าตัวหนึ่งเม็ดหนึ่งก็เท่ากับสองเม็ดสมัยก่อน
เอาไม่น้ำปลา จริงดิ ว้าว น้ำมันปลามาใหม่ว่างั้นนะแบรนด์มาใหม่มาใหม่ดีกว่าเดิม
เออน้ำน้ำมันปลาสูตรใหม่แล้วก็แล้วก็ ดูดซึมดีดูดดูดซึมได้ทั้งวันอืม
ดูซึมดีด้วยใช่ไหม อ่ะโอเค อ่ะว่าต่อเลย
อันนี้เราก็เดี๋ยวค่อยคุยวิชาการเรามาคุยเรื่องของแถมก่อน
ใช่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  เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจไงเดี๋ยวทักมาเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะจ๊ะนะตามนะ
เออ แล้วไม่พูดไม่พูดเรื่องของแถมหรออุ้ย
เอาของแถมจริงๆวันนี้ตั้งใจจะมาโชว์นะคะ
พี่วัน แล้วหมอนแล้วหมอนที่ใช้
ก็ต้องการจะจะให้บอกเรื่องของแถมนี่แหละเธอ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่หมอนนี่ใช้นี่นี่สีดำนี่คือใช้จนเก่าแล้วนี่
อันนี้ก็ของแถมใช่ปะเออทำไงถึงได้อ่ะ
เออนี่ก็ของแถม ก็เราซื้อชุด Good Morning ไงได้เลย
อ่ะ Good Morning คือ Good Morning นะคะเป็นชุดอาหารเช้าอุ้ยแต่คือข้างในนะข้างในนี่คือแบบอย่างดีกับดีเวอร์ค่ะนะเนื้อผาหน้ากุข้างในอย่างดีแล้วมีซิปกันอะไรต่อ
แถมกระเป๋า แถมกระเป๋า อย่างดี อย่างดี อย่างดีบุ บุอย่างดีแล้วก็กัน กันกระแทก
กันกระแทก
จะใส่แท็บเล็ตใส่ iPad ใส่อะไรได้หมดเลย
ใช่ไหม
อ่าจะใส่หมดเอาดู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 อุ้ยกระเป๋าย่อยกระเป๋ายิบ
มีกี่สีอะเธอมีกี่สีมีกี่สี
มีสามสีจ้ะ
อ่ะดูนะคะนี่มันจะเป็นอย่างนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยเห็นชัดๆนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาอีกอีกสีหนึ่งมาให้ดู
ใช่แล้วก็นี่มันจะมียี่ห้อมีแบรนด์ชัดเจนนะคะนะแบรนด์นี้หาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้นะคะคุณน้องคุณพี่เพื่อนๆทั้งหลายแหล่นะคะต้องมาที่ แอมเวย์ Shop เท่านั้นนะคะแล้วซื้อก็ไม่ได้นะคะเพราะมันเป็นของแถมที่เราแถมให้ถ้าคุณซื้อชุดอาหารเช้าใช่ไหมโอ้นี่นี่เอาว่าไปนะ
แหม อุ้ย นี่ไงอันนี้สีเป็นสีเขาเรียกว่าสีเขียว
ในชุด สีเขียวใช่ปะโอเค
เขียวเขียว olive
โอ้สวยจังสีเขียวนี่สวยค่ะเพื่อนเพื่อนดูนะโคตรสวยเลยโคตรสวย
เขียว olive นะจ๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เขียวไม่ใช่เขียวปีไม่ใช่เขียวปีเหมือนกางเกงพี่วันกางเกงพี่วันวันนี้เขียวปี
สวยนะคะ อ่ะ แบบฉันต้องการให้มันชัดเจนไงแบบเราต้องชัดเจนไงเพื่อน
เหมือนเขียวเขียวเคแบงอะไร
ตัวเองเข้ามาใกล้กันหน่อยเดี๋ยวตัวเองหลุดกล้องตัวเองเข้ามาใกล้นิดหนึ่งแอร์คิดว่าเหมือนแอร์
เออโอเคไอคือเราเราหน้าใหญ่เราซีกเดียวได้ไหม
เออหลังก็ <laughs> นะเขาเรียกคนโง่เฮงดีกับเพื่อนนะคะโง่เฮงดีเธอใช่ใช่มันต้องประมาณนี้
เออมีกินมีใช้แก้มเยอะ อุ้ยว่างๆเรามาไลฟ์แต่งหน้าโหเฮงกันดีกว่ามาเออเออเออ
ได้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 เดี๋ยวอีกหน่อยตรงนี้สามารถนั่งได้เลยเพราะมันจะมีคาเฟ่เพื่อนๆมีคาเฟ่ก็คือมีจะมีอาหารสายปาร์ตี้ใครที่ชอบนั่ง
รอรออยู่รออยู่ สายปาร์ตี้สายปาร์ตี้
drink นะคะจะเป็นอ่าพวกเครื่องดื่มเอยพวกซัมสมิธแล้วก็เพื่อสุขภาพทั้งนั้นนะคะเพื่อนจ๋า
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ นี่เดี๋ยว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 เรามานี่ก่อนเราเราเราแวะมานี่ก่อน
อะไรอะไร แวะตรงไหนไปไหนล่ะ
กระเป๋าของแถมเนี่ยราคาราคาจริงๆมันพันหกร้อยเก้าสิบ
ฮะ
นี่แถมไม่ฟรีนี่พี่วันดูดิเป็นผ้าแคนวาสเป็นผ้าแคนวาสอ่ะเออเป็นผ้าแคนวาสแล้วก็มีมีข้างในเนี่ยอย่างดีเลยนะได้เห็นเออของแถมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาเปิดให้ดูนะเราเรามาเรามาพูดเรื่องของแถมกันก่อน
ฟรีเลยเหรอ นะนะ อ๋อ เร็วเลยด่วนเลยเธอ้
โอ เดี๋ยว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 เน็ตจะหมดแล้วเหรอ
ด่วนเลย ใช่เดี๋ยวเดี๋ยว
ตายพี่น้องเออเปลี่ยนแน่นได้เลยพี่น้องเออ
<laughs> นั่นเลยไม่นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณอาจจะเจอพวกเรามามาเห็นหน้ากันบ่อยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเธอเออ
เอ๊เดี๋ยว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 บอกของแถมให้นะจะบอกให้นะของแถมนี้นะรวมมูลค่าของแถมทั้งเซตนี้นะ
อืม อืมอุ้ยมีผ้ามีสีขาวด้วยเธอมีสีขาวมีสีดำมีสีเขียวนะคะเขียวนี่ก็เขียวสวยนะคะ
ออเดอร์ สีขาวก็สวย ไปเดี๋ยวไปเอามาให้ดูหลาอย่า
เธอเธอพูดเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเราจะถ่ายแล้วใส่มาในลิงก์ก็ได้นี่เธอ
เออ เออเออเออ เออเออเดี๋ยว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 พูดเรื่องกระเป๋านี้ก่อนนะ
ใช่ไหม อือฮึ
คือคือเอ่อกระเป๋า เขาเรียกว่ามีมีมีหูหิ้วอ่ะมีสายหิ้วอ่ะสองแบบมีหูสั้นหูยาว
อืมอืม มีทั้งหูสั้นหูยาวนะเออ
เออแล้วก็สะดวกคือด้านหลัง
ก็คือสะพายก็ได้หิ้วก็ได้แล้วแต่คุณชอบว่างั้น
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงด้านหลังอ่ะด้านหลังมันจะมีที่เออเขาเรียกว่าเป็นตัวที่คาดสอดไว้สมมุติว่าเรามีกระเป๋าลากใช่ไหมเราเอานี่เสียบลงไปเลยแล้วก็
มัน อ่า
หิ้วบนกระเป๋าลากแบบนี้
ได้หมดเลยได้หมดเลยนะได้
เออแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ได้ได้หมดได้หมด
แล้วก็เนี่ยมีช่องเสริมกระแทกสำหรับใส่แท็บเล็ตด้วย
น่ะ
อืมโอ้
ง่ายๆว่าถ้าเกิดว่ามือหลุดมือไปไม่ต้องกลัวว่าโทรศัพท์นะคะ
แล้วก็ เอ๊เอ๊แล้วแถมแถมแก้วเหลานี่มีคนชอบสะสมแก้วเป็นสาวก
เออจริงดิ ใช่ไหม
แถมแก้วเหลาสามสีนี่ก็มีครบ
แก้มก็สามสีสวยงาม
มีครบสามสี
ใช่สามสีสวยงามเห็นของจริงแล้วค่ะ
อืม คุ้มจะตายคุ้มมาก
นะเอาเป็นว่าตรงนี้นะคะตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะอาหารเช้ามันมันจริงๆนะคะอยากจะบอกเพื่อนๆว่า
ๆมันรีบอาหารเช้านี่มันเร่งรีบ
มื้อที่เร่งรีบแล้วก็หลายคนหลายๆคนเชื่อแน่ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมองข้ามอาหารเช้าไป่นะคะแล้วใครที่ทำไม่ทานอาหารเช้าบ่อยๆหนูไม่รู้ไหมจะเป็นไร
ใช ใช่ โอ
คุ้ณจะเป็นอัลไซเมอร์ค่ะอนาคตอันนี้คือเรื่องจริง
ค่ะมันไม่ใช่ตั้งแต่อัลไซเมอร์อย่างเดียวนะคะ
จริง
เอ่ออารมณ์แปรปรวนด้วยค่ะ
อารมณ์ก็หงุดหงิดว่าง่ายแปรปรวนบ่อยนะคะแบบโอ้เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ประมาณนั้นตู้เธอ
ใคร เออเออคล้ายๆอย่างนั้นแหละมีภาวะซึมซึมเศร้า
นะ ฉะนั้นนะคะแล้วก็มื้อที่เร่งรีบนะคะแต่มันเป็นมื้อที่จำเป็นที่สุดสำหรับร่างกายฉะนั้นแอมเวย์ก็เลยเขาเรียกว่า
ใช่
คัดสรรจัดอาหารเช้าให้คุณในมื้อที่เร่งรีบและช่วงนี้ในช่วงที่ก็เรียกว่าเปิดตัวเนาะเปิดตัวเราก็เขาเรียกว่า
จัดอาหารเช้า เมนู ใช่
Good Morning อะไรนะ Good Morning อ่าชุด Good Morning
เออ เป็นเป็นเอ่อ Nutrition
อ่าฮะ
by Nutrilite ก็คือมีอาหารเสริมเป็นแบรนด์ของ Nutrilite จัดจำหน่ายโดย
ใช่ โอเคนะจะจำหน่ายโดย
นักธุรกิจแอมเวย์
แอมเวย์นะฉะนั้นคุณไปหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้นะ
อ่ะตอนนี้เราเป็นตอนนี้เราเป็นนักนักธุรกิจแอมเวย์มีมีเพื่อ่นที่อยากจะสนสนใจแบบว่าเป็น
ใช
the gang the gang
นะเข้ามาเข้ามาแก๊งนี้นะคะถ้าโสดเนี่ย
สนุกค่ะ
ถ้าโสดนะพิจารณาเป็นพิเศษเลย
ไม่ว่าง คือคือคือรับรับไม่เกี่ยงอายุค่ะ
ค่ะใช่
เพราะว่าเราจะอายุเท่าไหร่เราก็ไม่เราก็ไม่ว่างไม่ไม่สะดวกแก่กันค่ะทำทำ
ไม่เกี่ยงค่ะนะ พอคุณมาปั๊บนะควรจะบล็อกหน้าไว้แค่นั้นนะคะ ดีไม่ดีนะคะ สามารถกู้หน้าคืนกลับมาได้ สิบถึงสิบห้าปีทีเดียวเลยนะ
ใช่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 ค่ะ
เอาละยังไงก็แล้วแต่กับเพื่อนๆค่ะนะเออถ้าสนใจเดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ค่ะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สอบถามทางเบอร์โทรก็ได้นะนะ
ค่ะอย่าลืมอย่าลืมติดตามช่อง
ช่องสาววันนี้แหละ <laughs> เร็วๆนี้นะคะเร็วๆนี้ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะแล้วจะเจอสองคนเนี้ยสวยๆ
ช่องสาววัน ช่องสาววัน ช่องช่องช่องสาว
นะมาวันใช่ไหม
วัน
<laughs> วัน ช่องสาววัน โอเคค่ะ
พี่พี่เราเราต้องทำอย่างนี้แหละช่องช่องสาวใช่ไหมสาวเราก็มี
อ่ะ เออ
love love หัวใจใช่ไหมช่องสาว
เอออ่าอ่าใช่ มัน
วัน
โอเคโอเคตามนั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนจ๋านะใครสนใจอย่าลืมทักมานะคะแปะลิงก์ไว้ให้ค่ะนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะบาย